ลมบอยบอยคิดใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวน้ำโค้งไหลมาไหลลมยาวๆหัวใจผู้บ่าวนั่นคือหัวใจผู้บ่าว <laughs> อีหามึงเห็นอีสร้างนี่ขืนกกไม้กกตอกเนาะ โอ้จะมาขืนสูงเลยเฮ้ยมึงบ่อยากโต๊ะมาตายบ่ ไม่ยังเฮ็ดที่สร้างหัน
โอ้ย
เห็นทำมาแล้ว
อีห่านจะได้มาถูกตีนกูสัก
มึงทำมันก่อน
อ๋อแอะกูได้หันกูโลกไปนะมึงเจ็บโตหันห่านี่
มึงทำมันก่อน
โอ้ย
มึง หาไปทางทำมันก่อน เอาบ่มันสู
โตได้มึง นี่ครับไหม
มึง
กูไปยิงมันเป็นผู้ชาย
ทางนี้โก
อ๋อแอะก็ได้หันอ๋อแอะ กูโลกไปนะมึงเจ็บเลยนะฮะโอ้ยโอ้ย นี่เกิดไปมึงบ่
โอ้ย
อ๋อแอะ
กูอยากหัวเลยเฮ้ย
มา
มึงเห็นอีสานเลย
โอ้ยอีนี่จะมาลินปลาเล็กเนาะ
ถีแม่กูกินได้เฮ้ยจักผัวจักไรถีแม่กูในหนึ่งผัว
เออ ญี่ปุ่น
โอ้ย
ตัวอื่น
ขอบใจกูยางพาหน้ากูมาสิเข่าห้องน้ำขอเข่าห้องน้ำมึงเนี่ย
แหห้องน้ำก็อยู่เฮือนกูตะบานเนาะกูสิถือมาน้ำจะบอกพุ่นมันอยู่เฮือนกูพุ่น
ห้องน้ำมึงไปทางไหน
ไปข่าวอ่ะ
มันบอ เออขอบใจเฮ้ย พอกันอยู่เพื่อนเด้อ
เจ็บท้องนี่เจ็บท้องในหามเอ้ย
น้ำก็บ่มีในห้องน้ำเฮ้ย ไม่สร้างเมื่อน้ำมันทางไรล่ะนี่ฮะกระตุกตักน้ำอยู่นะพูนาเขาบ่ได้ตักเขามันก็ตักน้ำมาเฮ้ยตายได้นอปวดขี้สิตายเนี่ยฮะตักน้ำอยู่ใต้ของตักน้ำมึงหันอยู่แถวน่ะนาแถวขางมันหันเออเป็นแมงสาเนาะปวดขี้สิตายเลยดิ เนาะ เนาะ ขี้สิยาวเลยก็ยาก แต่เจหรอกกับบ่มี ลำไยก็ยังมีในเป็นหยังแต่บ่มีใจ เสียบจูบจูบ <laughs> เอาเสียบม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 าจูบจูบ <laughs>